ฝาไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นฝาไฟท้ายของ Toyota นะคะ ฝาไฟท้ายของ Toyota BU ค่ะ BU 20 นะคะ โอเค นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดดูก่อนนะคะ ความยาววัดริมสุดนอกสุดเลยนะคะ 31 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กว้างหน้ากว้างอยู่ที่ 10.5 เซนติเมตรนะคะ จุดกึ่งกลางระหว่างรู ประมาณ 21.5 เซนติเมตรนะคะ ทั้งสองฝั่งเท่ากันนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง รูนะคะ รูจุดกึ่งกลางประมาณ 7.5 เซนนะคะ 7.5 เซนติเมตร ขาวแดงเหลืองนะคะ หน้าตาประมาณนี้